สวัสดีครับ สมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามรายการหมอดูทองคำนะครับ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับ เวลาอัดคลิปตอนที่เวลาบ่ายสี่โมงยี่สิบนาทีนะครับ รายการนี้ครับเราจะมาแนะนำในเรื่องของแนวโน้มทองคำกันนะครับ ในแต่ละอาทิตย์ แล้วก็จะมีการวางแผนการซื้อขายทองคำให้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับ หรือว่าใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้กับทุกคำถามทุกคลิปแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากๆเลย โอเค ผมเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ถ้าเกิดย้อนกลับไปนะครับ ในคลิปเฉพาะกิจล่าสุดเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังก็ย้อนกลับไปฟังนะครับ คลิปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมได้ออกมาสรุปให้แล้วนะครับ ว่าทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีจุดสับขาจุดสับขาหลอก หรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญ จะเห็นได้ว่าครับในช่วงวันพุธพฤหัสนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงไซด์เวย์ไปมานะครับยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนนะครับเพื่อหลอกล่อนักลงทุนสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นไปตามคาดการณ์เอาไว้ครับวันศุกร์นะครับทองคำเนี่ยมันก็ปรับตัวลงมาเลยนะครับลงมาแตะจุดต่ำสุดนะครับได้ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง เหรียญ ก่อนที่จะไปปิดตลาดได้ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญพร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบสองจุดแปดสาม บาทต่อดอลลาร์นะครับ ผมเตือนแล้วนะเมื่อคลิปเมื่อวันพุธนะครับว่าทองคำมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับมันอาจจะสับขาหลอกหรือไม่สับขาหลอกก็ได้นะครับก็ถ้าเกิดมันยังไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญเนี่ยยังไงเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันก็ยังทำงานอยู่นะครับ เช่นเคยครับคำถามเดิมๆในทุกอาทิตย์นะครับที่ถามกันเข้ามาว่าทองคำเนี่ยจะยังมีโอกาส rebound ขึ้นไปได้อีกไหมนะครับหรือว่าทองคำเนี่ยจะลงต่อไปได้อีกเท่าไหร่นะครับลงต่ำสุดได้เท่าไหร่แล้วจะขึ้นไปสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับชาวดอยจะแก้พอร์ตยังไงชาวเหวจะแก้พอร์ตยังไงนะครับมากมายหลายคำถามเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับว่า จะมีการ วางแผนการซื้อขายทองคำอย่างไรนะครับ ก็มีคำถามนะครับที่เหมือนเคยนะครับแล้วก็มีคนเคยถามไปแล้วด้วยนะครับว่าทำไมครับอาจารย์เติ้งครับถึงไม่ทำรายการ YouTube นะครับทุกวัน ทำไมทำแค่ หนึ่งถึงสอง วันแค่นั้นเองนะครับทำไมถึงไม่มีตีกราฟสอนเหมือนกับบางท่านที่เขาทำกันในบางคลิปนะครับ ก็ ตอบให้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดเล่นตามแผนของผมเนี่ยนะครับก็ บทความแค่วันจันทร์หรือกับวันพุธเนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะหากำไรจากทองคำได้ไม่ยากแล้วนะครับที่ผมไม่ทำรายการ YouTube ทุกวันเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับถ้าเกิดคุณจับเทรนได้นะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นเทรนอะไรนะครับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับระยะสั้นกลางยาวยาวใหญ่นะครับหรือเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์หรือขาลงสมบูรณ์เนี่ยคุณจับแค่เทรนได้แค่นี้นะครับคุณก็จะสามารถที่จะ เลือกข้างที่จะเข้าซื้อหรือเข้าขายได้แล้วนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า คุณรู้แค่จุดเข้าซื้อ buy หรือจุดขาย sell นะครับแล้วก็มีเป้าหมายกำไรชัดเจนเนี่ยนะครับที่ผมให้เนี่ยผมคิดว่าแค่นี้น่าจะเพียงพอที่นักลงทุนเนี่ยต้องการแล้วนะครับบางครั้งนะครับ นักลงทุนครับก็ไปฟังกูรูนะครับคนนั้นพูดทีนะครับโค้ชคนนั้นพูดอีกแบบหนึ่งนะครับไปฟังโบกนั้นมาไปฟังโบกนี้มานะครับแล้วก็มาฟังของอาจารย์เติ้งด้วยนะครับเอ๊ะทำไมมันเหมือนกันบ้างทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับและสุดท้ายนะครับทุกท่านก็จะหันไปฟังเพื่อน ไปถามเพื่อนที่ลงทุนด้วยกันว่าเอายังไงดีจะซื้อหรือจะขายนะครับสุดท้ายก็พากันซื้อขายตามกันไปนะครับและก็มีทั้งรวยกันบ้างนะครับหรือไม่ก็เจ๊งตามกันไปบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับลองสำรวจตัวเองดูว่าท่านเป็นแบบนั้นหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะถ้าท่านยิ่งไป ฟัง โบรกนั้นโบรกนี้กูรูคนนั้นโค้ชคนนี้นะครับอาจารย์คนนั้นอาจารย์คนนี้เนี่ยแล้วฟังทุกคนแล้วคุณเอามารวมกันเนี่ยนะครับผมพูดแบบภาษากลางๆเลยครับประสาทจะแดกนะครับเพราะว่ามันฟังแล้วมันเกิดแพนิคตัวเองดีนะครับว่าเฮ้ยจะลงหรือจะขึ้นนะครับทองคำนะครับยังไงแล้วครับพยายามฟังหูไว้หูแล้วก็พยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะครับถ้าเกิดท่านชอบใครรักใครเนี่ยนะครับพยายามฟังแค่คนนั้นคนเดียวก็พอแล้วนะครับอย่าไปฟังเยอะฟังเยอะแล้วมันสับสนในสมองนะครับ เอ่อ ทีนี้ก็แน่นอนครับพอมีการ กำไรหรือขาดทุนเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีคำยอดฮิตนะครับลองสำรวจตัวเองดูนะว่าตัวเองเป็นไหมนะครับคำยอดฮิตที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือคำว่า รู้งี้นะ รู้งั้นนะ น่าจะแบบนั้นน่าจะแบบนี้นะครับพอขาดทุนปั๊บหรือเจ๊งแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับคือแบบฉลาดขึ้นมาทันทีเลยนะครับว่าเออถ้าทำแบบนั้นนะน่าจะกำไรถ้าทำแบบนี้เนี่ยคงจะกำไรมากกว่านี้นะครับหรือไม่ก็ อาจจะไม่ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรประมาณเนี้ยนะครับลองดูว่าท่านเป็นไหมนะครับถ้าท่านเป็นนะครับยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดผมไปพูดถูกจุดจี้ใจดำใครเข้านะครับยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมอาจจะพูดตรงๆนะครับเพราะเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยเป็นนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านในอดีตก็คงเคยเป็นเหมือนกันเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เคยเป็นแบบนั้นนะครับพอวันหนึ่งเนี่ยพอเราจับทางได้แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเราไม่ต้องฟังใครแล้วนะครับเราเล่นตามแผนที่เรามีเนี่ยหรือว่าที่เรามั่นใจเนี่ยแค่นี้นะครับท่านก็สามารถหากำไรจากทองคำได้แล้วนะครับ โอเค เอ่อกับอีกคำถามหนึ่งนะครับถามมาว่า ทำไมถึงไม่ตีกราฟสอนไปด้วยนะครับแล้วก็พูดไปด้วยนะครับเหมือนกับบางรายการนะครับหรือว่าบางท่านนะครับอันนี้ผมเคยตอบไปแล้วนะครับว่ามันเป็นสไตล์ของผมแบบนี้นะครับเพราะว่าผมไม่ต้องเสียเวลามานั่งตีกราฟนะครับผมเชื่อว่าพูดแค่นี้ท่านก็คงจดแล้วก็จำได้ทันอยู่แล้วนะครับแล้ว ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าท่านที่ติดตามรายการผมมาตลอดเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แปลว่าทุกท่านจะดูกราฟเป็นนะครับหรือว่ามีความรู้ทางด้านเทคนิคกราฟทุกคนนะครับฉะนั้นแล้วครับท่านเนี่ยสามารถไปหาฟังหรือรับชมของกูรูหรือโค้ชท่านอื่นๆได้นะครับที่เขาสอนตีกงตีกราฟนะครับแต่ของผมเนี่ยผมไม่สอนในคลิป YouTube นะครับผมว่ามันเสียเวลานะครับก็ ผมแค่คำนวณให้นะครับแล้วก็ทำบทความให้เนี่ยแล้วก็มาอัดคลิปเนี่ยนะครับแต่ละคลิปนะครับมันใช้เวลานานนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีสามชั่วโมงถึงหกชั่วโมงนะครับกว่าจะออกมาเป็นบทความได้นะครับกว่าจะมาอัดคลิปเสร็จเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครสังเกตดีๆเนี่ยคลิปผมนะครับจะไม่ค่อยมีตัดต่อนะครับก็คือจะพูดกันยาวๆอย่างเงี้ยไปยี่สิบกว่านาทีเลยนะครับทีเดียวนะครับแล้วเกิดมีอะไรผิดพลาดปุ๊บเนี่ยหรือว่าผมพูดตัวเลขผิดปุ๊บเนี่ยผมต้อง ลบทิ้งแล้วก็มานั่งอัดรายการใหม่อีกยี่สิบกว่านาทีนะครับฉะนั้นแล้วกว่าจะมาเป็นคลิปคลิปนึงเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับก็ยังไงก็ นี่แหละครับถึงบอกว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันครับเพราะว่ากว่าจะได้คลิปนึงมาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับโอเคผมก็คงอธิบายให้เข้าใจแบบนี้แล้วนะหวังว่าผมจะไม่ตอบคำถามแบบนี้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเข้าใจตรงกันแล้วกันเนาะขอบคุณมากนะครับโอเค ทีนี้อ่ะก่อนจะไปฟังนะครับคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการของ อี เอ Robot กันนะครับว่าผลประกอบการเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับผลประกอบการของ อี เอ Robot นะครับที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะผมให้ดูนะครับเห็นไหมนะครับปัจจุบันนะครับ อี เอ Robot นะครับก็ ทำกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเหรียญนะครับในตอนนี้นะครับแล้วจำกันได้ไหมว่าคลิปที่แล้วครับ robot ครับก็คือตอนนั้นติดลบดอดาวนะครับไปประมาณ สามพัน กว่าเหรียญนะครับปัจจุบันนะครับก็แก้สถานการณ์กลับมาได้แล้วนะครับติดลบอยู่แค่นี้นะครับประมาณห้าสิบกว่าเหรียญ นะครับแล้วก็กำไรก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับส่วนท่านที่เล่น อี เอ Robot อยู่นะครับบางท่านก็อาจจะเ, เสมอตัวบางท่านอาจจะกำไรนิดหน่อยหรือบางท่านอาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกสิบกว่าวันเนี่ยนะครับเดี๋ยว robot เนี่ยมันก็ทำกำไรกลับขึ้นมาให้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในรูปแบบของ อี เอ Robot ทองคำเนี่ยนะครับ แน่นอนครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทองคำมันลากขึ้นมาเยอะนะครับก็อาจจะมีการขาดทุนนะครับ robot เนี่ยมันก็ทำการแก้ไขพอร์ตไปเรื่อยๆนะครับพอเมื่อไหร่ที่ กำไรที่สะสมมาเนี่ยกับขาดทุนเนี่ยนะครับมันเริ่มมา balance กันปุ๊บเนี่ยนะครับ robot เนี่ยมันก็จะ เคลียร์ออเดอร์ทั้งหมดเลยทั้งหมดนะครับเพื่อที่ว่ารักษาเงินต้นเอาไว้นะครับแล้วก็มาเริ่มใหม่กันนะครับนี่ก็คือเป็นแนวทางหรือแนวคิด robot ที่ผมเขียนขึ้นมาไว้ให้นะครับว่าต่อให้คุณได้กำไร สามพัน สี่พัน เหรียญแล้วเนี่ยนะครับแต่คุณติดลบไปในระดับในระดับประมาณ หกพัน เจ็ดพัน เหรียญเนี่ยแต่เมื่อไหร่ที่มันมีการปั่นกำไรนะครับขึ้นมาจนถึงระดับขาดทุนได้ปั๊บเนี่ยนะครับมันจะ settle กันทั้งหมดนะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับเพื่อความปลอดภัยของเรื่องของเงินลงทุนนะครับเพื่อรักษาเงินต้นเอาไว้นะครับนี่ก็คือเป็นแนวคิด robot อย่างหนึ่งที่ผมใส่เข้าไปในในนั้นนะครับหวังว่าทุกท่านที่เคยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ robot เนี่ยผมก็จะพยายามเฉลยให้ทีละทีละนิดทีละนิดละกันนะครับโอเคนะ งั้นไปต่อกันนะครับเพื่อการไม่เสียเวลา คำพยากรณ์ครับแนวโน้มทองคำของวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ นะครับก็มีดังนี้นะ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับปัจจุบันนะครับทองคำนะครับเป็นเทรนขาลงระยะกลางนะครับมีจุดสับขาหลอกครับหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งเดิมครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญ ข้อที่สองครับทำให้ปัจจุบันครับเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ตอนนี้นะครับมันหยุดการทำงานชั่วคราวนะครับหรือว่าหยุดชะงักแล้วนะครับทำให้สามารถบอกได้เลยว่าอาทิตย์นี้ครับทองคำเนี่ยมันจะวิ่ง sideway ไปมานะครับในกรอบราคาครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำจะวิ่งกันต่อยาวๆข้างนั้นทันที ข้อที่สามนะครับเป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญนะครับแต่นั่นต้องหมายความว่าทองคำเนี่ยจะต้องผ่านด่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญขึ้นไปให้ได้ซะก่อนนะครับทองคำเนี่ยถึงจะมีโอกาสไปแตะจุดกำไรตรงจุดนี้นะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญนะครับก็ยังเป็นฝันลมๆแล้งๆอยู่นะครับ ข้อที่สี่นะครับ อ้อ ผมลืมบอกเป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญนะครับตามเทรนขาลงระยะกลาง ข้อที่สี่ครับวิธีการแก้พอร์ตนะครับของชาวเหวนะครับ ถึงแม้ตอนนี้นะครับเทรนทองคำเนี่ยนะครับเอ่อมันยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางนะครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าขึ้นชื่อว่าทองคำเนี่ยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นแล้วครับชาวเหวนะครับช่วงนี้นะ ให้จับตามองราคาทองคำครับที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญเป็นหลักเลย ถ้าทองคำเนี่ยมันยังดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญนะครับท่านสามารถเปิดขาย sell ลงมาได้ตลอดเลยนะครับทำกำไรขาลงลงมาเรื่อยๆก่อนละกันนะครับเพราะทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะลงต่อครับไปแตะที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แต่ถ้าเกิดทองคำครับมัน rebound ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญขึ้นไปได้นะครับท่านต้องเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปทันทีนะครับเพื่อ hedging port หรือการพอร์ตเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับหรือไม่ก็คือต้อง cut loss ฝั่ง sell ทิ้งไปนะครับเพราะถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับมันทะลุราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเทรนขาขึ้นสมบูรณ์เนี่ยก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ใครที่ติดตามผมมาตลอดนะ ลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าตอนที่ผมบอกว่าทองคำมันเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันลากขึ้นมากี่เหรียญนะครับตอนนี้มันอาจจะแค่พักตัวชั่วคราวหรือหยุดชะงักชั่วคราวนะครับแต่ถ้าเกิดมันกลับขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับลองย้อนกลับไปฟังคลิปเก่าๆดูว่ามันลากขึ้นมากี่เหรียญนะครับอาจทำให้ท่านเสียหายหนักได้เลยนะครับ ข้อที่ห้านะครับ สำหรับชาวดอยนะครับวิธีแก้พอร์ตก็คือ ยึดเอาด่าน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญเป็นเกณฑ์ละกันนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับมันย่อลงมาเนี่ยนะครับแล้วยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับก็ท่านอยากจะเสี่ยงซื้อ buy เฉลี่ยราคาก็สามารถทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญลงมาได้นะครับก็ความหวังที่มันจะดีดตัวกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ ก็ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับฉะนั้นแล้วนะครับผมบอกให้แบบนี้แล้วกันเอาแบบจุดเข้าซื้อนะ ที่จะสามารถซื้อ buy เฉลี่ยได้นะครับผมแนะนำให้อยู่สามจุดก็คือ หนึ่งแปดสามห้า หนึ่งแปดสองห้า แล้วก็ หนึ่ง แปดหนึ่งห้า นะครับผมให้สามไม้นี้เป็นไม้เฉลี่ยในการที่จะเข้าทำนะครับแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งแปดสองศูนย์ หรือว่า หนึ่งแปดหนึ่งห้า มาแล้วเนี่ยนะครับผมว่าเลิกไล่ซื้อแล้วนะครับให้อยู่เฉยๆก่อนดีกว่านะครับ ข้อที่หกนะครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนนะครับว่าตอนนี้ ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าทองคำเนี่ยมันจะวิ่งออกมาในรูปแบบไซด์เวย์นะครับย่อลงมาก็เข้าซื้อ ดีดตัวขึ้นไปก็เปิดขายลงมานะครับมันจะวิ่งกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับฉะนั้นแล้วครับ อาทิตย์นี้อาจารย์เติ้งมองแบบนี้ครับว่าตราบใดที่ทองคำนะครับมันยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญนะครับยังไงก็เน้นให้เปิดขาย sell เอาไว้ก่อนนะครับน่าจะมีโอกาสทำกำไรชัวร์กว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคจบนะครับในช่วงแรก มาสำหรับท่านที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมก็อาจจะมีบทความมีคลิปมีอะไรให้ในกลุ่มนะครับมีการเคาะซื้อเคาะขายให้ในกลุ่มนะครับใครสนใจที่อยากจะลองเข้ามาทดลองเอ่อใช้ดูนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับสามารถแอดเข้ามาได้เลยใครมีปัญหาเรื่องพอร์ตนะครับอยากจะปรึกษาว่าจะแก้ไขพอร์ตอะไรยังไงนะครับก็ติดต่อสอบถามได้เหมือนกันนะครับปรึกษาฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนของท่านที่อยากลงทุนทองคำแบบ Gold Spot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับผมมีคลิปอยู่ประมาณสิบคลิปนะครับในการที่จะสอนให้รู้จัก Gold Spot ในทฤษฎีเบื้องต้นนะครับเป็นพื้นฐานแล้วก็รวมถึงการใช้โปรแกรมกราฟ เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที สี่ นะครับย้ำนะครับสอนแค่การใช้โปรแกรมในการซื้อขายนะครับไม่ได้สอนเทคนิคกราฟนะครับเพราะบางท่านก็ ต้องการเข้ามาในกลุ่มเพื่อที่จะมาเรียนรู้เทคนิคกราฟผมไม่ได้สอนนะครับในคลิปสอนแค่ทฤษฎีกับการใช้โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ เท่านั้นนะครับบอกให้ทราบตรงนี้เลย แล้วก็ ในส่วนของคนที่แอดไลน์เข้ามาหาผมนะครับและผมไม่ได้ตอบกลับภายในสองวันนะครับยังไงให้โทรเข้าหาโทรเข้าหาผมนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเพื่อนในไลน์ผมเนี่ยนะครับมีเกิน ห้าพัน คนนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องลบคนเก่าทิ้งออกไปก่อนเพื่อแอดคนใหม่เข้ามานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยยังไงถ้าผมไม่ตอบกลับภายในสองวันนะครับโทรมาเลยครับไม่ต้องเกรงใจ ในส่วนของคนที่เล่น Gold Spot อยู่แล้วนะครับอยากจะย้ายค่ายมาอยู่กับทางโบรกสปอนเซอร์ผมเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นให้นะครับเปิดพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญแรกนะครับรับโบนัสห้าร้อยเหรียญนะครับแล้วก็ฝาก หนึ่งพัน เหรียญต่อไปก็รับสองร้อยเหรียญนะครับก็รับสูงสุด หนึ่งหมื่น เหรียญต่อคนต่อท่านนะครับก็สอบถามแล้วกันแล้วก็สุดท้ายครับเช่นเคยครับ อี เอ Robot นะครับก็ตอนนี้ถือได้ว่าเป็นขวัญใจของหลายๆคนนะครับที่เข้ามาลงทุนในเรื่องของทองคำนะครับท่านไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอไม่ต้องนอนดึกนะครับ มีเงินทุนเกินหนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะครับท่านก็สามารถลงทุนด้วย อี เอ Robot ได้เลยนะครับย้ำนะครับ อี เอ Robot ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับท่านเปิดพอร์ตบัญชีของท่านเองทุกอย่างผมมีหน้าที่แค่เอาโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมานะครับเอาไปใส่ลงในพอร์ตของท่านแค่นั้นนะครับมันก็จะทำการซื้อขายให้นะครับและเดี๋ยวมาดูกันว่าสิ้นเดือนนี้ครับพอร์ตนี้ครับจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะถอนออกไปเท่าไหร่นะครับเหมือนกับทุกๆเดือนที่เราถอนกันให้เห็นเสมอนะครับโอเคจบนะครับแค่นี้ ไปต่อ แผนการซื้อขายทองคำครับแบบ Gold Spot หรือว่าแบบ ยู เอส ดี ต่อออนในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับมีดังนี้นะครับ เอาภาพรวมก่อน ทองคำครับจะวิ่ง sideway ไปมานะครับตราบที่ทองคำเนี่ยยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญครับเน้นให้เล่นฝั่งเปิดขาย sell เอาไว้ก่อน สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยตอนนี้ครับเล่นตามแผนนี้ ข้อที่หนึ่ง ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญ ข้อที่สองครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญข้อที่สามครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญ ข้อที่สี่ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ ข้อที่ห้าครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญข้อที่หกนะครับไม้สุดท้ายนะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญนะครับถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้นะครับก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญได้เลยนะครับหรืออยากจะลุ้นๆไปถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญก็ได้นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ขีดเส้นตายครับให้กับชาวดอยนะครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็ถ้าเกิดตราบใดเนี่ยทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญได้อยู่นะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับบริเวณราคาประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญเนี่ยนะครับก็ยังพอมีหวังนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญลงไปได้นะครับชาวดอยครับเตรียมแก้พอร์ตอีกรอบหนึ่งได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงหรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับตั้งเปิดขาย sell stop นะครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะครับถ้าเกิดหลุดลงมาได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก เหรียญ ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เหรียญ ข้อที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญ ข้อที่ห้าครับตั้งเปิดขาย sell stop นะครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญแล้วก็ข้อที่หกนะครับใครรอดักเปิดขาย sell นะครับตอนนี้ทองคำเนี่ยมัน rebound ขึ้นไปนะครับก็ให้ไปตั้งเปิดขาย sell limit รอนะครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับทั้งสามไม้นี้ครับจะเป็นจุดย่อตัวลงทำกำไรสั้นๆได้เลยนะครับแล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับขีดเส้นตายครับให้กับชาวเหวนะครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญนะครับตราบใดที่ทองคำครับยัง rebound ขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญในอาทิตย์นี้นะครับเน้นฝั่งเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนนะครับย้ำนะครับเน้นฝั่งเปิดขาย sell ไว้ก่อนในอาทิตย์นี้ถ้าทองคำยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญ ก็สรุปให้เลยแล้วกันนะครับผมก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับจากคำพูดที่บอกมาเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับว่าแนะนำเลยว่าอาทิตย์นี้ครับควรเล่นฝั่งเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนนะครับตราบที่ทองคำเนี่ยนะครับมันยังไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญเพราะอะไรเพราะเราเล่นตามเทรนขาลงระยะกลางนะครับ แต่สมมุติเกมมันพลิกนะครับทองคำเนี่ยมันดีดโตขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญขึ้นไปได้นะครับแนะนำว่าให้เปิดซื้อตามขึ้นไปเลยนะครับไม่ต้องลังเลนะครับจะ cut loss sell ทิ้งก็ cut ไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับมันจะเกิดสองอย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือทองคำจะวิ่งขึ้นต่อไปเลยครับไปถึงระดับราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญหรืออาจจะถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญ เอ่อ เจ็ดเหรียญเลยตามแผนที่วางเอาไว้แต่อาจจะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมก็ได้นะครับท่านจะอาศัยจังหวะนั้นปิดฝั่ง sell ออกมาก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วจะมีอยู่แค่สองทางเลือกเท่านั้น จบนะครับสำหรับเรื่องของ Gold Spot มาดูในส่วนของชาวทองแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะครับมีแผนมีแผนการซื้อขายทองคำดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับทองคำแท่งออนไลน์นะครับ เก้าจุดห้า นะครับตอนนี้ท่านอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินบาทนะครับถึงแม้ว่าทองคำในตลาดโลกเนี่ยมันจะปรับตัวลงมาก็ตามนะครับแต่ว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนตัวนะครับมันพยุงเอาไว้นะครับทำให้ราคาทองในไทยครับมันไม่ได้ปรับตัวลงตามนะครับท่านแล้วครับตอนนี้ครับชาวเหวนะครับ ต้องลำบากนิดนึงตอนนี้นะครับเพราะว่าเงินบาทมันอ่อนและมันพยุงทองเอาไว้นะครับแต่ตอนนี้ ให้ทองแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ จำเอาไว้เลยว่ามันเป็นเทรนขาลงระยะกลางเหมือนกันนะครับ ซึ่งทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะสามารถปรับตัวลงต่อได้โดยมีจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทฉะนั้นแล้วตราบใดที่ทองคำแท่งครับยังไม่สามารถ rebound ทะลุ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทได้นะครับให้มองว่าทองคำแท่งออนไลน์ครับมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อเน้นเล่นฝั่งเปิดขาย sell เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับเป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดครับของทองคำแท่งออนไลน์นะครับจะสามารถลงไปได้ถึงกรอบราคา สองหมื่นแปดพันสามร้อย จนถึง สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทแล้วก็เป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดครับของทองคำแท่งออนไลน์ครับจะสามารถขึ้นไปได้ถึงกรอบราคา สองหมื่นเก้าพันสามร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ต่อมาครับ ใครอยากจะซื้อนะครับให้รออยู่ที่จุดๆเดียวเลยนะครับก็คือ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับถ้าเกิดทองคำมันทะลุขึ้นไปได้นะครับก็เปิดซื้อตามขึ้นไปได้เลยนะครับยังไงเนี่ยมีโอกาสเห็นกำไรเนี่ยที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทแน่ๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดทะลุ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปได้เนี่ยนะครับอยากใส่เต็มแม็กก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อมาครับใครรอซื้อของถูกนะครับก็รอราคาทองคำครับย่อลงมานะครับที่ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับทั้งสามจุดนี้ครับเป็นจุดเด้ง rebound แล้วก็สุดท้ายครับสิ่งที่ชาวทองแท่งออนไลน์ครับจะต้องจำให้แม่นก็คือในช่วงเดือนนี้นะครับ ทองคำเนี่ยมันจะวิ่งในกรอบราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ ทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำครับมีโอกาสจะวิ่งต่อกันยาวๆข้างนั้นไปเลยนะครับนี่ก็คือสรุปให้กับทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จบครับทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองแท่งออนไลน์นะครับยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปเฉพาะกิจวันพุธละกันนะครับถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเรามีอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ในวันพุธละกันสวัสดีครับ